สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ
วันนี้เราจะมากินอะไรกันนะครับ
วันนี้นะเดี๋ยวเราจะมากินหมูย่างไก่ย่าง by แม่เก๋ ทาหมาล่านะครับทาหมาล่าอย่างนี้ทาหมาล่า เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันแซกเดี๋ยววันนี้แซกกินอะไร
กินไก่ครับ
แซกกินไก่นะแซกเขา clean เดี๋ยวผมมากินหมูที่มันมันๆนะครับเนี่ยดูนะหมูที่มันมันๆน่ะมันๆนะเอาอันไหนไก่แซกเอา เผ็ดเลยนะครับอันนี้เลือกหมาล่าใจเย็นๆนิดนึงโอ้โหมา ชนกันหน่อยอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับอ่ะลอง จะอมลวกเป็นไง โอ้โหเผ็ด ลองหมูบ้าง ลองหมู
อืม
เป็นไงครับ
เหนียวครับ
เหนียว หมูมีมันนะครับข้าวโพดต้ม เหลือจากน้ำพริกเมื่อเช้านี้ยังกินไม่หมด อ่ะ ถ้าไงนะครับถ้าชอบพ่อกับลูก ในเพจ Sax Style นะครับแซก by แม่เก๋นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ ผมสองคน พ่อลูกคู่หู ขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs>